5 อันดับพระเหรียญยอดนิยมที่ราคาสูงที่สุดในวงการพระเครื่อง อันดับ 1 เหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรกพิมพ์ขอเบ็ดปี 2469 วัดพระญาติการาม ราชาเหรียญที่ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดพระเหรียญของไทย ด้วยความเก่าแก่กว่า 100 ปี พุทธคุณเด่นด้านแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม ยิ่งสภาพสมบูรณ์ราคายิ่งทะลุหลักหลายสิบล้าน อันดับ 2 เหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกปี 2504 วัดโฆสิตาราม ของดีสายเหนียวคงกระพันชาตรีแถมเมตตามหานิยม เหรียญรุ่นนี้ขึ้นชื่อว่าหายากและทรงคุณค่ามากที่สุดในสายหลวงพ่อกวย อันดับ 3 เหรียญหลวงพ่อหร่ำวัดกร่างรุ่นแรกปี 2469 พระเกจิชื่อดังยุคเก่า ความเก่าแก่ผสมกับพุทธคุณที่ครบเครื่อง ทำให้เหรียญนี้เป็นที่ต้องการสูงในหมู่นักสะสม อันดับ 4 เหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกปี 2510 วัดประดู่ฉิมพลี บารมีของหลวงปู่โต๊ะทำให้เหรียญนี้เป็นที่นิยมไม่เสื่อมคลาย พุทธคุณเด่นรอบด้านโดยเฉพาะด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภ อันดับ 5 เหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นแรกปี 2551 แม้จะเป็นเหรียญยุคใหม่ แต่พลังศรัทธาของลูกศิษย์และประสบการณ์ที่เลื่องลือ ทำให้เหรียญนี้กลายเป็นที่นิยมแบบก้าวกระโดด และทำให้ราคาขยับขึ้นอย่างรวดเร็ว